หน้าแปลงที่นานะคะ ที่นาเนี่ยด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่นะคะไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ตรงนี้นี่นะคะ เอ่อก็คือขอบเขตนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่บริเวณที่ไม่ได้ทำนาข้าวตรงนี้นะคะ ที่รอทำนาข้าวตรงนี้ทั้งหมดเลย ในพื้นที่ สิบสาม ไร่นะคะ ทั้งหมดนี้ สิบสาม ไร่ เอ่อก็มีนี่นะคะ ตรงนี้ถนนยกสาธารณะแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ตรงนี้ ถนนโยธาธิการนะคะ ถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปที่เอ้ยชุมชนคลองสามสิบเอ็ดได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็นี่เราก็วิ่งตรงมาตรงถนนโยธาธิการตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นต้นนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เข้าไปยังแปลงที่ดินเลยนะคะ นี่ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปเลยนะคะ จะเห็นต้นนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางเข้าไปนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ไปเลยนะคะ ไปประมาณสักห้าร้อยเมตร แล้วก็จะลอดทางรถไฟไปนะคะ แล้วก็จะไปวิ่งบนถนน หินคลุกอีกห้าร้อยเมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีนี่นะคะ เพื่อนบ้านเข้าเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางที่เข้าไปยังแปลงที่ดินนะคะนี่
บ้านห่างจากแปลงที่ดินนี่นะคะ ห่างจากแปลงที่ดินไปประมาณ จากแปลงที่ดินไปห้าร้อยเมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็นทาง ทางเข้ามายังแปลงที่ดินนะคะ จากถนนทางหลวงชนบทนะคะ ก็จะลอดทางรถไฟมาตรงนี้เลย พอลอดทางรถไฟมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะคะ ไปประมาณห้าร้อยเมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินค่ะ